เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะคุณผู้ชมคะที่มีโมเมนต์ออกมาเสิร์ฟเหล่า FC แฟนคลับค่ะให้ได้ดูได้ชมกันผ่านช่องทางโซเชียลของพวกเขาในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวคนสวยอย่างสาวเปียโนคุณผู้ชมเพราะต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่สาวเปียโนของเราตอนนี้กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยหนุ่มนิกกี้นะคะแล้วก็สาวเปียโนก็ขยันเสิร์ฟโมเมนต์ออกมาให้แฟนคลับได้ดูกันแบบฟินกระจายไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่านะคะอย่างก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะเมื่อสาวเปียโนเนี่ยมาถึงเมืองไทยพร้อมกับมีการมอบของขวัญในวันรับปริญญาให้กับสาวเปียโนอีกด้วยนั่นก็คือหูฟังคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเมื่อ FC แฟนคลับได้เห็นกันแล้วเนี่ยต่างกรี๊ดกราดกันหนักมากเพราะนี่นะคะถือเป็นหนึ่งโมเมนต์แรกหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันนานหลายวันคุณผู้ชมทีนี้นะคะต่อมาค่ะก็เสิร์ฟโมเมนต์ออกมาเรื่อยๆเพราะว่านะคะล่าสุดนี้เลยเมื่อเราได้มีการเข้าไปส่องนะคะที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเปียโนคุณผู้ชมซึ่งเธอเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพซึ่งก็คือนี่เลยนะคะเซตรูปภาพดังกล่าวนี้เลยคุณผู้ชมคะเธอได้โพสต์นะคะออกมาผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งก็ต้องบอกแล้วค่ะว่าโอ้โหงานนี้เนี่ย FC ขาหื่นก็ไม่พลาดเช่นกันนะคะต่างพากันเข้าไปกดไลค์สนั่นพร้อมกับคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมแต่ว่าค่ะหนึ่งในนั้นหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยซึ่งก็คือหวานใจค่ะอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเรานี่แหละคุณผู้ชมซึ่งหนุ่มนิกกี้เองนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะบอกว่าหล่อจ้าซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองเนี่ยที่ได้ติดตามทุกๆครั้งนะคะหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรมักจะมีการเข้าไปคอมเมนต์ด้วยคำว่าหล่อจ้าหรือว่าหนูจ้าเนี่ยอยู่เป็นประจำเอามากๆคุณผู้ชมนี่ก็อาจจะเป็นคำเรียกนะคะของหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนหรือเปล่านะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรถูกเผยแพร่ออกไปแล้วคุณผู้ชมคะเหล่าบรรดา FC แฟนคลับ FC ขาหื่นเองเนี่ยก็ไม่พลาดเหมือนกันมีการเข้ามากดไลค์รัวๆนะคะให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้พร้อมกับมีการค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกลับหนุ่มนิกกี้อีกด้วยคุณผู้ชมซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่านายน้อยครับรูปแรกน้องเปียโนเขามองหาเรื่องหรือเขามองหารักกับนายน้อยโอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะ FC ขาหื่นของหนุ่มนิกกี้เนี่ยแพรวๆใช่ย่อยเลยมักจะมีการเข้ามาแซวหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนได้อย่างมากมายจริงๆเลยแหละค่ะซึ่งทางด้านสาวเปียโนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเข้ามาตอบหรอกคุณผู้ชมว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะพิมพ์มาแบบนี้แล้วทางด้านสาวเปียโนจะว่ายังไงอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ